1ไร่ปลูกต้นไม้ได้กี่ต้น อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ทิดวันจะเอาวิธีการคำนวณมาแชร์ให้กับทุกคนนะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่า 1 ไร่นั้นมี 1,600 ตารางเมตรนะครับ วิธีการคำนวณก็คือให้เรา เอา ระยะห่างระหว่างต้นมาคูณกับระยะห่างของแต่ละแถวนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ แล้วก็เอามาหารกับ 1,600 ตารางเมตร ก็จะออกมาเป็นจำนวนต้นต่อไร่นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ระยะห่างยอดฮิต4คูณ4เมตร ความห่างระหว่างต้น 4 เมตร ความห่างระหว่างแถว 4 เมตรนะครับ เราก็เอา4คูณ4ได้ 16 ใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็เอา 1,600 มาตั้ง แล้วก็หารด้วย 16 มันก็จะออกมาเป็น 100 นะครับ นั่นแสดงว่า 1 ไร่เราสามารถปลูกต้นไม้ระยะ4คูณ4ได้ 100 ต้นนะครับ แต่ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าตามความเป็นจริงแล้ว เราไม่สามารถที่จะปลูก 100 ต้นได้ใน 1 ไร่นะครับ เพราะว่าแบบนี้ครับ การที่เราปลูก ให้เต็มพื้นที่ 1 ไร่ 100 ต้นนั้น พื้นที่ข้างๆ เขาคงไม่สบายใจแน่ๆ เมื่อต้นไม้เราโตขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานะครับ เราก็จะ เว้นที่ข้างๆครับ เอาไว้ให้ชายพุ่มของเราไปชนกับ เส้นแดนพอดีนะครับ อย่าไปปลูกชิดเกินไป เดี๋ยวทรงพุ่มมันจะไปกระทบกับพื้นที่ข้างๆนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับทิดวัลทันเกษตร สวัสดีครับ